ซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับแอนและสามสาวซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้กันอีกครั้งนะคะ
แย่แล้วค่ะแย่แล้วค่ะพี่แอน
เกิดอะไรขึ้นคะยาย่าหน้าตาตื่นเชียว
รถของพี่แววใจค่ะรถของพี่แววใจหายไปแล้ว
หายไปหายไปไหนคะ
ใช่ค่ะหายไปในตอนที่ชื่อว่าตอนพรสวรรค์ในทางที่ผิด
ฮ่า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 รุ่นนี้กำลังอินเทรนด์สีหวานเจี๊ยบอย่างกับสลิ่มน้ำแข็งใสปลุกเองเบาๆมือกันหน่อยสิถึงจะเป็นรถขโมยแต่ก็อย่าให้บอบช้ำล่ะเดี๋ยวราคามันจะตกฮ่าฮ่าฮ่าขายอะไรรถขโมยหากินง่ายสบายใจ
ไม่มีหายไปไหนอะผ่อนยังไม่หมด รถของฉัน
พี่แววใจทำใจดีๆก่อนดีกว่านะคะพวกเราดูกล้องวงจรปิดกันก่อนอาจจะได้เบาะแสของคนร้ายก็ได้
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมาแล้ว
อ้าวใครก็ไม่รู้ขับรถของพี่แววใจออกไปเฉยเลย
อ๋อ ใครก็ไม่รู้มาขโมยรถของแววใจ
แบบนี้จะตามจับได้ไหมคะคุณตำรวจ
เคสแบบนี้คนร้ายมักเฝ้ารอรถตามใบสั่งอยู่แล้วล่ะครับพอคุณแววใจกดรีโมทคนร้ายก็กดพร้อมกันสัญญาณเลยแทรกเข้ามาเหมือนกับว่ารถล็อกแล้วเป็นการก๊อปปี้สัญญาณที่แนบเนียนมากคนร้ายเลยขับออกไปได้อย่างง่ายดายในกรณีอย่างนี้นะครับและหากโชคไม่ดีจริงๆป่านนี้รถอาจจะโดนแยกชิ้นส่วนส่งขายตามตลาดมืดแล้วล่ะครับ
แยกชิ้นส่วนเหรอคะอ๋อ
ไม่มีทางจะได้รถคืนมาเลยเหรอคะคุณตำรวจ
ผมสั่งให้สกัดจับทุกเส้นทางแล้วครับเวลานี้อยากให้คุณแววใจทำใจดีๆ
เหรอฉัน
เฮ้ยพี่แววใจ
ไอ้หัว
เธอจะกินหัวผมแวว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 
โอ้ จะขาดใจ
พี่แอนคะเราพอจะมีหนทางไหนช่วยพี่แววใจได้บ้างดูท่าพี่แววใจไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ
โอ้ยโห ทีแรกก็จะกินหัวตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นผีจูออนแล้วค่ะ
ต่อไปเราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนร่างของนางพญางูเขียวนะคะ
นี่ทุกคนตอนนี้ไม่ใช่เวลามาล้อเล่นนะ
ค่ะ
อย่างแววใจเนี่ยไม่มีทางเป็นนางพญางูเขียวได้หรอกอย่างดีก็แค่กระปอมเวหา
พี่
ก็แค่อยากให้ทุกคนหายเครียดแหมส่วนแววใจเนี่ยนะคะต้องปล่อยไว้อย่างนี้สักพักต้องให้ทำใจค่ะ
เราจะปล่อยให้พวกขโมยรถมันหนีลอยนวลไปได้เหรอคะ
โจรสมัยนี้ใช้เทคโนโลยีในการโจรกรรมใช่แล้วงั้นพวกเราต้องใช้มาตรการเชิงรุก
เชิงรุก
ในเมื่อพวกขโมยมันแยกชิ้นส่วนรถออกขายคิมเบอรี่เธอไปสำรวจตามร้านอะไหล่รถมือสอง
เอาสวัสดีครับต้องการอะไรอ่ะเรามีให้ทุกอย่างเลยนะครับ
พอดีต้องการนมหนูรถของฉันนมหนูหายไปข้างนึงอ่ะมีหรือเปล่าคะ
หรือจะเอานมหนูไปทำอะไรอ่ะ
นั่งมันสำหรับรถยนต์ร้านว่าขายแต่จักรยาน
ฮะรถจักรยาน
ลูๆไปเนี่ยนะหรือก็เหมือนอาลังยองอะนะสนใจมาเป็นเถ้าแก่เนี่ยละ
อย่ามายุ่งกับฉันนะตาเท่าขี้หลี
มากกี้เธอไปสำรวจตามเต็นท์รถมือสองดักเอาไว้เผื่อพวกมันเปลี่ยนใจไม่แบ่งขายอาจจะขายรถทั้งคันเลยก็ได้
สวัสดีครับผมผู้จัดการสมหมายยินดีรับใช้ครับ
พอดีฉันอยากได้รถมือสองไปใช้งานสักคัน
งั้นมาถูกที่แล้วครับที่นี่เรามีรถที่เหมาะกับงานทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นงานไถงานเจาะงานเคาะงานกลบงานขุดงานฝัง
หาเดี๋ยวค่ะที่นี่ขายรถอะไรคะ
ที่นี่เต็นท์สมหมายน้อยเพื่อนชาวไร่เราขายทุกชนิดที่เกษตรกรไทยต้องการ
อ๋อ ลาละค่ะ
อย่าเพิ่งไปสิครับ
ส่วนยาย่าเดินสำรวจตามท้องถนนเผื่อมีรถต้องสงสัยขับผ่านมา
คนอื่นให้ออกไปสืบตามร้านอะไรตามเต็นท์รถไหนให้เราออกมาเดินเอื่อยอยู่ริมถนนคนเดียวเอ้านั่นไม่ใช่ตำรวจจราจรนี่
เฮ้ยเฮ้ยเบรกไม่อยู่อะ
ว้าย
เฮ้ย
ระวัง
ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ย โอ้ย
มานั่งพักตรงนี้ก่อนนะคะ
ปวดมากเลยโอ้ย
นะคะ เป็นอะไรมากหรือเปล่า
สงสัยไหล่จะหลุดโอ้ยหลุด
มาค่ะเดี๋ยวยาย่ารักษาให้พลังรักษา
จะ ฮะวิ ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวดอะไรอีกแล้วอาริงาโตโกไซมัสปาฏิหาริย์จริงๆ miracle มหัศจรรย์มาก
นิดนึงค่ะนะคุณน้าเป็นจราจรอาสาเหรอคะ
ใช่จ้า
ใจบุญจังเลยนะคะ
ถ้าในสังคมของเราเราช่วยกันดูแลแบ่งน้ำใจกันคนละเล็กคนละน้อยสังคมก็น่าจะน่าอยู่ขึ้นนะหนูนะ
จริงค่ะยาย่าเห็นด้วย
เป็นอะไรมากหรือเปล่าครับนะ
คนขับรถภาษาอะไรน่ะเกือบชนคนตายแล้วเห็นไหมเนี่ย
ขอโทษจริงๆครับพอดีรถผมเบรกแตกอะรถผมเพิ่งออกจากอู่สดๆร้อนๆเลยนะครับ
รถเพิ่งซ่อมอะไรก็เปลี่ยนใหม่หมดทุกชิ้นแล้วอะไรถึงทำให้รถเบรกแตก
ว่ายังไงยาย่าได้เบาะแสอะไรเพิ่มแล้วเหรอ
เรื่องรถของพี่แววใจยังไม่มีค่ะแต่มีเรื่องรถคันอื่นแทรกเข้ามานิดหน่อยค่ะ
รถคันอื่น
เดี๋ยวยาย่าจะสแกนภาพรถส่งไปให้นะคะสแกนรถยาย่าอยากให้พี่แอนช่วยหาสิ่งผิดปกติในรถให้หน่อยค่ะ
โอเคค่ะงั้นส่งมาเลยพี่แอนพร้อมอยู่แล้ว ได้รับภาพเรียบร้อยแล้วค่ะไหนดูซิมีอะไรผิดปกติบ้างไหม คอมพิวเตอร์พบสิ่งผิดปกติที่จานเบรกที่ล้อทั้งสี่ข้างค่ะ
ยังไงคะพี่แอน
สภาพโครงสร้างถูกต้องตรงตามขนาดทุกอย่างนะคะแต่มีอย่างเดียวที่ผิดปกติคือมันไม่ใช่ของแท้ดูเผินๆเหมือนของจริงมากเลยทีเดียวอย่างนี้ต้องทำอะไรปลอมเป็นขบวนการแน่ๆ
ขอบคุณค่ะพี่แอนเดี๋ยวยาย่าจะจัดการเองคุณซื้ออะไหล่รถยนต์จากที่ไหน ซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้
เรื่องมันชักไปกันใหญ่แล้วสิคะดรแอนมีทั้งขโมยรถมีทั้งอะไหล่ปลอมระบาด
แล้วสามสาวซูเปอร์ฮีโร่จะไหวไหมเนี่ย
ต้องไปชมกันค่ะ
ร้านอะไรอยู่สุดซอยครับ เปิดอยู่ด้านหน้าโรงงานผลิตอะไหล่อะ
พี่แอนคะยาย่าว่าโรงงานผลิตอะไหล่ที่นี่ดูน่าสงสัยชอบกลนะคะ
มันอาจจะเป็นโรงงานผลิตอะไหล่ปลอมก็ได้
พี่แอนคะตรงนั้นมีป้ายรับสมัครพนักงานผลิตอะไหล่พอดีเดี๋ยวยาย่าจะลองเข้าไปสืบดูนะคะ
ได้จ้ะระวังตัวด้วยนะคะ
เฮ้ยพวกเองเบาๆมือกันหน่อยสิถึงจะเป็นรถขโมยแต่ก็อย่าให้บอบช้ำนะเดี๋ยวราคามันจะตก <laughs> ขายอะไรรถขโมยหากินง่ายสบายใจ
ด็อกเตอร์ครับมีเด็กคนใหม่ครับ
สวัสดีครับ
เร่งเข้ามีออเดอร์อีกเพียบเลย
ทางนี้ทางนี้เห็นน้ำมันปลอมลงแกลลอนเร็วเข้า
กุญแจปลอมเนี่ยต้นทุนต่ำแต่ขายได้ราคาดีจริงๆ
เร็วเข้าเร็วเข้าแยกล้อแยกเครื่องให้เร็วๆ
ขอทางหน่อยน้องพี่รีบ
โอ้ สงสัยเราจะเจอตัวการใหญ่แล้วล่ะค่ะทั้งผลิตอะไหล่ปลอมกุญแจปลอมแยกชิ้นส่วนรถยนต์
ฮะเอ็งว่าอะไรนะ
เปล่าค่ะเปล่าค่ะ เอ้ยเปล่าครับ
ฮะเอ็งว่าอะไรนะ
ดร.สมภพมหาปราดเปรื่องปริญญาเอกด้านวิศวกรรมจากสหรัฐเคยทำงานด้านวิศวกรรมอวกาศให้กับนาซาอัจฉริยะด้านการออกแบบเครื่องจักร ยายไปทำอะไรมาคะสองสาว
เรื่องมันยาวอะค่ะด็อกเตอร์
สวัสดีครับดรแอนพอดีเราได้ข้อมูลที่พวกคุณอยากจะรู้
มากกี้ตลาดมืดมันมืดขนาดนี้เลยเหรอ
ใหญ่บ้องเอ้ยมืดขนาดนี้แล้วใครจะซื้อขายกันได้แล้ว
ทางนี้เลยทางนี้เลยของดีขโมยมาราคาถูก
อุ้ยถูกจริงๆด้วย
ขอฉันบ้างถูก
ขโมยมากับมือเลยใช่ไหมเนี่ย
ทีวีรุ่นใหม่ก็มีนะเข้ามาเลยเข้ามาเลยเลขเข้ามาเลขเข้ามาของ
หนังใหม่หนังชนโรงเราก็ปีมาให้ท่านแล้วในราคาถูกถูกเบาๆสบายกระเป๋า
แหวนนาฬิกาโทรศัพท์มือถือก็มีนะแม่เจ้า เห็นทีคุณตำรวจต้องล้างตลาดครั้งใหญ่แล้วค่ะ
ร้านที่เราตามหาอยู่ทางโน้นร้านอะไหล่รถหรูโจรกรรมเกรด A โหแค่ชื่อก็สื่อแล้วอะ
ต้องการอะไร
เราอยากได้อะไหล่บีเทิล
ทางนี้ตามมา อยากได้อะไรก็เลือกเอาเลือกเสร็จไปจ่ายตังค์หน้าร้าน
แม่เจ้า
เยอะขนาดนี้แล้วจะไปหาอะไหล่รถของพี่แววใจเจอได้ยังไง
ไม่ยากหรอกอยู่นี่ไง เห่อรถซะขนาดนั้นสลักชื่อตัวเองกำกับไว้หมดล่ะ
ไม่ค่อยเลยนะพี่แววใจแล้วยังไงต่อดีล่ะทีนี้
รอแป๊บนะพลังอ่านทะลวงใจ ได้เรื่องแล้วดรแอนคะพวกเราเจออะไหล่รถของพี่แววใจแล้วค่ะและที่สำคัญเราได้เบาะแสแหล่งชำแหละรถแล้วด้วย
ใช่ค่ะดรแอนหน้าเหมือนกับดรสมภพที่ดรแอนค้นเจอข้อมูลก่อนที่พวกเราจะออกมาด้วยค่ะ
ดรสมภพจิ๊กซอว์ทุกอย่างครบแล้วสองสาวตามไปสมทบกับยาย่าที่โรงงานได้เวลารวมพลังซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้แล้วล่ะ
รับทราบค่ะแปลงร่าง รวมพลังซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้
มากันแล้วเหรอ
ดูนั่นยาย่าอยู่ตรงนี้พอดีบุกเข้าไปดีกว่าเดี๋ยวสิรอสัญญาณจากยาย่าก่อนขืนทะเลอะทะล่าเข้าไปตอนนี้เดี๋ยวด็อกเตอร์สมภพกันหนีไปซะก่อนพอดี เฮ้ย เฮ้ย มากกี้อะไรอะจะรู้ได้ไงมาด้วยกันอะเฮ้ยกระโดดแล้วพลังผ่านวัตถุ
เป็นยังไงบ้างฮีโร่ฟ้าฮีโร่ขาว
เกือบไปแล้วสิดีนะพวกเราไหวตัวทันไม่นึกเลยว่าบนหลังคาจะมีปืนเลเซอร์ซ่อนอยู่ด้วยร้ายกาจจริงๆคนพวกนี้
พวกเธอเป็นใครขึ้นไปทำอะไรบนหลังคานั่นหรือจะเข้ามาขโมยของของฉัน
พวกเราไม่ได้มาขโมยของนายหรอกแต่จะมาจับโจร
ใครโจรที่นี่ไม่มีโจรจะมีก็แต่คนงานเครื่องจักรและอะไหล่รถชั้นยอดเท่านั้น
อย่าปฏิเสธไปเลยค่ะดร.สมภพยอมมอบตัวกับพวกเราซะดีๆอะไรที่ไม่ได้คุณภาพอย่างเนี้ยทำร้ายผู้บริสุทธิ์หลายคนแล้ว
เฮ้ยแกมันไอ้หนุ่มที่รับมาทำงานเมื่อเช้านี่หว่า
ขอโทษค่ะฉันไม่ใช่ผู้ชายแต่ฉันเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นฮีโร่ชมพูด้วยล่ะแปลงร่าง รวมพลังซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้
สามสาวซุปเปอร์ฮีโร่คิดหรือว่าเข้ามาแล้วจะรอดออกไปได้
พูดอย่างกับจะใช้รีโมทปลอมมาจัดการพวกเราได้
<laughs> มันก็คือรีโมทนั่นแหละเอาไป
ว้ายอะไรเนี่ย
คิดเหรอว่ากรงแค่นี้จะจับพวกเราสามสาวไว้ได้พลังผ่านวัตถุ โอ๊ยทำไมผ่านไม่ได้เนี่ย
ใจเย็นๆนะทุกคน
<laughs> ตาข่ายอันนี้สร้างจากเทคโนโลยีขั้นสูงที่ฉันคิดค้นขึ้นเองไม่มีอะไรสามารถผ่านมันออกมาได้หรอก <laughs>
ดร.สมภพคุณมีความรู้ความสามารถขนาดนี้ทำไมถึงใช้ผิดที่ผิดทางล่ะ
อะไรที่ฉันทำทั้งหมดเป็นอะไรชั้นยอดมันจะผิดไปได้ยังไง
แล้วความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ใช้ของปลอมล่ะ
พวกนั้นเห็นแก่ตัวและมักง่ายเองอยากได้ของถูกเพราะคิดว่าคุ้มสุดไงล่ะ
คิดแบบนี้มันเข้าข้างตัวเองชัดๆปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
ยังไงพวกแกก็หนีออกมาจากตะข่ายสายสมรไม่ได้หรอก
ดูถูกพวกเราเกินไปแล้วพวกเรา พลังสร้างวัตถุ กรรไกรสลาตัน คราวนี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีเถอะ
เฮ้ย <laughs> พวกเรา
ฮะทำไมเยอะอย่างนี้ ซุปเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้
ตายจริงลูกน้องของดร.สมภพมีเป็นร้อยเลยแบบนี้สามสาวซูเปอร์ฮีโร่ของเราจะสู้ไหวเหรอคะ
งั้นต้องไปชมกันเลยค่ะ
เอาไงดีพวกเราแยกกัน
โอเค มาเลย
ยอมดีกว่านะจ๊ะสาวๆ
ยา ฮึ ยา เจอนี่หน่อยยา เอานี่ไป
นี่นะ
น้อยแน่ฮีโร่ฟ้าหมัดฟ้าสั่ง เข้ามาสิ ลูกเตะไว้ช็อก ลูกเตะไว้ช็อก ฮีโร่ขาวหมัดคู่ power punch
แน่จริงก็ตามมาเลย
นี่นะ
นี่นะนี่นะ
ไว้โอ้ย
เล่นวิ่งบนหัวเลยเนี่ยโอ้หยาบคาย
อะไรก็เหยียบอ่ะ
น้อย
จับได้นะน่าดู
พลังสร้างวัตถุ กำแพงชมพู
เต็มไปเลย
สามสาวฮีโร่แค่นี้เองเหรอเธอไม่เท่าไหร่
ไม่ไหวแล้วมันมีมากเหลือเกิน
ไปไหน
โอ้ย
แย่แล้วฮีโร่ชมพู
น้อยแน่อยากจะรู้นักว่าสามฮีโร่สาวจะมีแรงสู้ไปได้สักกี่น้ำ
ขืนสู้ต่อไปอย่างเงี้ยมีหวังพวกเราหมดแรงซะก่อนนะพวกนั้นมีเยอะเหลือเกินอ่ะเอาไงดีล่ะฮีโร่ชมพู
ในเมื่อพวกมันมีคนเยอะกว่างั้นเราก็ต้องหาอะไรใหญ่ๆมาจัดการ ใช่ไหมฮีโร่ขาว
อ๋อเข้าใจแล้วงั้นก็ขอยืมพลังหน่อยนะ
รวมพลังซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้
พลังสร้างภาพลวงตาหุ่นยนต์ยักษ์ใจแอนฮีโร่จงมา
พลังสร้างวัตถุ มหึมามหาศาลห้องขังหกเหลี่ยมยา
ปล่อยฉันไปปล่อยฉันไป
เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วหนีดีกว่า
ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วต้องเจอนี่
ไม่ต้องหรอกฮีโร่ฟ้า
เอ้าทำไมล่ะ
ใช้นี่ดีกว่า ตะข่ายสายสมอน
ปล่อยฉันนะ
Mission Complete เย้
การจับกุมแก๊งด็อกเตอร์สมภพในครั้งนี้เราได้รับความร่วมมือจากซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้
ทำได้ดีมากค่ะยาย่าจับแก๊งได้ใหญ่เลยทีเดียว
แล้วพี่แววใจล่ะคะพี่แอน
โน่นแน่ยังตรอมใจไม่หายที่เห็นชิ้นส่วนรถของตัวเอง
พี่แววใจตามยาย่ามานี่สิยาย่ามีอะไรจะให้ดู
มีอะไรคะน้องยาย่า มีอะไรคะ น้องยาย่าพิงกี้ลูกแม่โอ้โห กลับมาหาแม่แล้วเหรอจ๊ะลูกรักโอ้ย สุดยอดเลยดีใจมาก
โหทำไมค่าซ่อมแพงอย่างนี้นะ
นั่งไงนั่งไงด็อกเตอร์สมภพที่ผลิตอะไหล่รถปลอมมาน่ะ
เห็นเขาว่าโดน20 ปีเลยนะเนี่ยนี่แหละทำกับคนอื่นเขาไว้เยอะ
ได้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์แหกโค้งเบื้องต้นสาเหตุเกิดจากระบบเบรกไม่ทำงานสันนิษฐานว่าใช้อะไหล่ปลอมในรถยนต์พบผู้บาดเจ็บ1คนเป็นหญิงสาวโดนอัดก๊อปปี้กับตัวถังรถจึงต้องตัดขาทั้งสองข้างเพื่อช่วยชีวิตค้นประวัติพบหญิงสาวคือว่าที่เจ้าสาวของดร.สมภพมหาปราดเปรื่องที่โดนจับกุมข้อหาผลิตอะไหล่ปลอม
ทำไมต้องเกิดขึ้นกับเราด้วยทำไมต้องเกิดขึ้นกับครอบครัวเราต่อไปนี้จะไม่ทำอีกแล้วผมจะเป็นคนดีออกไปผมจะดูแลคุณรอผมด้วยนะ
น้องๆคะความรู้ที่เรามีหากใช้ไปในทางที่ถูกที่ควรก็ช่วยให้สังคมของเราดีขึ้นนะคะ
แต่ถ้าใช้ไปในทางที่ผิดก็อาจจะได้รับผลกรรมอย่างที่เราคาดไม่ถึง
เพราะฉะนั้นหากเรามีความสามารถและคิดดีทำดีแล้ว
ก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาทำอะไรเราได้
การกระทำผิดที่เกิดจากตนเองและสำนึกผิดเองแก้ไขปัญหาเองคือวิธีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องที่สุดค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ยาย่าขอฝากนะคะสำหรับเพจ facebook.com/superherohelpme นะคะจะติดตามรายละเอียดทุกอย่างของสาวๆซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้ในนี้ได้เลยค่ะ